เตรียมตัวจะไปสวนน้ำแล้วเจ้า ป้าเวียนจะไปพ่น ฮอร์โมนลำไยกันนะเจ้า ทุกคน ไปเปลี่ยนเปื้อนป้าเวียนต้วยนะเจ้า หลังจากรดน้ำลำไยได้สี่ห้าวันแล้วนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะไปพ่น ฮอร์โมน เพื่อ กระตุ้นดอกลำไยกันนะเจ้า ไป ไปเปลี่ยนเปื้อนป้าเวียนต้วยเดี๋ยวป้าเวียนจะขับรถไปเลยเจ้า ป้าเวียนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ถังพ่นใส่น้ำเรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะเอาใส่ พ่วงใต้มอเตอร์ไซค์ไปนะเจ้าทุกคน ตอนนี้ป้าเวียนก็มาถึงสวนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ทุกคน พอลำไยป้าเวียนนะเริ่มจ่อยาวแล้วนะเจ้า ป้าเวียนต้องปิดหน้าปิดปากเพราะว่าป้าเวียนจะพ่นฮอร์โมนนะเจ้า นี่ทุกคน ลำไยป้าเวียนก็เริ่มจ่อยาวแล้วนะเจ้า แต่ยัง ดอกตุ้มๆอยู่นะเจ้า ป้าเวียนก็เลยจะมาฮือฮอร์โมนก่อนตีลำไยจะบานดอก เต็มที่นะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะ เตรียมเอาไปพ่นกันนะเจ้า เครื่องพ่นป้าเวียนเอามาประยุกต์เองนะเจ้าทุกคน เอามาต่อสายยาว ยังใจก้านเดิมๆอยู่นะเจ้าเพราะว่า มันมีอยู่แล้วเนาะป้าเวียนก็จะใจอันเนี้ย ถ้ามันจำเป็นนักๆป้าเวียนก็จะจ้างคนแล้วนะเจ้า อันนี้เป็น ฮอร์โมนตี เร่งดอกเร่งใบนะเจ้าทุกคน เพื่อให้ ดอกมัน จะได้แข็งแรงนะเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ตี ลูกสาวป้าเวียน เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะเจ้า อันนี้สำหรับดอกนะเจ้า ส่วนอันนี้บำรุงใบนะเจ้า ต่อน้ำสาวลิตรนะเจ้าทุกคน อันนี้จะบอกค่อยมีพิษภัยแต่ใดนะเจ้าเพราะว่ามันเป็น เป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะเจ้า เด้อ แบตจะหมดจ้ะ ป้าเวียนก็ลืมเช็คแบตเตอรี่นะเจ้า แบตเตอรี่จะอ่อนนะทุกคน จบกัน มาได้ตัวฮือกับตัวอันนะเจ้า ป้าเวียนลืมเช็คแบตเตอรี่นะเจ้า ลองมาก่อนเนาะคน เนี่ยทุกคน เวียนจะจะพ่นประมาณนี้นะเจ้า บ่ฮู้ว่าป้าเวียนจะพ่นได้กี่ถังนะเจ้าเพราะแบตเตอรี่เครื่องพ่นของป้าเวียนอ่อนนะเจ้าทุกคน ผิดพลาดตรงป้าเวียนลืมเช็คมาก่อนนะเจ้า ว่าแบตเตอรี่ยังเหลือตัวใดนะเจ้า อ่ะได้ต่อฮือกับต่ออันนะเจ้าถ้ามันบ่เสร็จวันใหม่ป้าเวียนก็จะมาพ่นอีกทีนะเจ้า ทุกคน แบตเตอรี่หมดนะเจ้าทุกคนพ่นบ่แล้วนะเจ้า ก็ป้าเวียนก็จะขอ ยึดไว้ตัวอีก่อนนะเจ้า ต้องเอาเครื่องพ่นไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะเจ้า แล้วป้าเวียนจะกลับมาใหม่ สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไปเพียงตัวอีก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องวิเวียนคนเหนือ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเวียนได้มีคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า